ของเราเองก็ ตามข่าวสารนะครับ แล้วก็ให้มีการป้องกันตัวเองนะครับผม ในการปฏิบัติงานนะครับ ท้ายนี้นะครับขอ อาราธนานะครับ อำนาจบารมี คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายนะครับ
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน มีการเกิดอุบัติเหตุ ตามท้องถนน ในช่วงเทศกาล และในช่วงปกติ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทำให้เกิดความเสียหาย แก่พี่น้องประชาชน ซึ่งเกิดจากความประมาท การขับรถด้วยความเร็ว การดื่มสุรา การไม่ชำนาญเส้นทาง ส่งผลให้ มีผู้บาดเจ็บและสูญเสียทำให้เกิด ความสูญเสียต่อทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ซึ่งสามารถป้องกันได้หากพวกเรามีความตระหนักในการรักษาความ ชายหาดบางเสร่ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้ร่วมกับส่วนราชการต่างๆอันได้แก่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลบางเสร่ คณะกรรมการชุมชนในพื้นที่ ในการอำนวยความ
มีกิจกรรมที่ พวกเราจะต้องมาบูรณาการกำลังร่วมกันนะครับในการเตรียมความพร้อมนะครับเปิดจุดตรวจต่างๆนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับอำเภอสัตหีบเรายังไม่ได้รับการแต่งตั้ง นายอำเภอมานะครับก็จะมีท่านปโสรักษาการ นะครับแล้วในพื้นที่ของเราเองก็เป็นพื้นที่ พิเศษที่ มีผู้บังคับบัญชาเข้าพื้นที่อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการมา ติดตามงานมาท่องเที่ยวนะครับวันนี้เองเช่นกัน นะครับท่านปโสติดภารกิจนะครับรับผู้ใหญ่นะครับใน จังหวัด นะครับแล้วก็ ท่านหัวหน้าฝ่ายปลัดพิกุล รับผู้ตรวจมหาดไทย เดินทาง